ไปดูในต่างประเทศกันหน่อยนะครับพายุโคอินุได้ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับตอนนี้มันก็ทวีกำลังแรงขึ้นนะเป็นไต้ฝุ่นแล้วแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นอีกนะครับเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นด้วยจะมี2ประเทศด้วยกันนะครับที่ได้รับผลกระทบก็คือประเทศจีนและฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับตอนนี้ทั้งที่เกาะฮ่องกงเกาะไต้หวันก็เตรียมพร้อมรับมือระดับสูงแล้วล่ะครับ พายุโซนร้อนโคอินุได้ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับทวีกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ความเร็วลมของมันอยู่ที่193 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับ 3 พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปที่ไต้หวันและฮ่องกงในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเรียกพายุลูกนี้ว่าเจนนี่ครับคาดว่าโคอินุหรือว่าเจนนี่ลูกนี้นะครับจะถล่มภาคใต้ของไต้หวันในวันพฤหัสบดีนี้แล้วก็จะจ่อถล่มฮ่องกงต่อไปในวันศุกร์ครับ ที่ฟิลิปปินส์คาดว่าจะรอดจากการถูกโคอินุถล่มโดยตรงแต่ยังคงได้รับอิทธิพล จากพายุลูกนี้ก็คือจะมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์และเกิดพายุฝนฟ้าคะนองบนเกาะลูซอนอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับศูนย์กลางพายุอยู่ห่างจากจังหวัดคากามายันของฟิลิปปินส์ 675 กิโลเมตรทางอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์ได้ออกประกาศเตือนภัยพายุในอย่างน้อย 6 จังหวัดในภาคเหนือของประเทศเตือนว่าโคอินุจะเสริมแรงพายุมรสุมทำให้ฝนตกหนักขึ้นในช่วง 3 วันตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวจากฟิลิปปินส์ในวันพฤหัสบดีนี้ครับ
ส่วนที่ไต้หวันนะคะคาดว่าโคอินุจ่อถล่มภาคใต้ของไต้หวันในวันพฤหัสนี้ค่ะแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นฝั่งที่บริเวณไหนอาจจะเป็นบริเวณใกล้กับคาบสมุทรเหิงชุนหรือขึ้นฝั่งในเขตผิงตงของไต้หวันเส้นทางพายุจะเคลื่อนผ่านเมืองเกาสงและไถตงด้วยเตือนหลายเมืองในภาคใต้ของไต้หวันค่ะว่าจะเกิดฝนตกหนักและเกิดดินถล่มหลายจุดได้ไต้หวันก็รับมือแล้วนะคะโดยการมีการสั่งปิดโรงเรียนและบริษัทแล้วค่ะ
ส่วนที่เกาะฮ่องกงครับทางอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงคาดการณ์ว่าโคอินุจะทวีกำลังขึ้นไปอีกนะครับเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในวันพรุ่งนี้ขณะที่เคลื่อนเข้าสู่ตอนเหนือของทะเลจีนใต้จะถล่มภาคใต้ของไต้หวันในวันพฤหัสบดีก่อนจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฮ่องกงในรัศมี 400 กิโลเมตรของฮ่องกงในวันศุกร์นี้แล้วก็ยังจะเคลื่อนตัวต่อไปถึงมณฑลกวางตุ้งของจีนด้วยทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ชายฝั่งของกวางตุ้งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ